สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเทข้าวแล้วครับ จะเทออกไหมมาลุ้นกัน จะเป็นสัปเหร่อการกระสอบอีกหรือไม่ ให้เขาออกว่าน้อยพอ แงกคอมาถึงทางแล้ววันนี้ เดี๋ยวเทข้าวหมดเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับว่าข้างบนมันเป็นยังไงขอมาเยอะครับว่าขอดูในตู้ในถังอุ้มหน่อยว่ามันมีสามเหลี่ยมไหมมีครับ สามเหลี่ยมมันมีอยู่แล้วแหละไม่มีมันเป็นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมพาไปดูครับเอาท่อ PVC รองอีกต่างหากอีก มันยังไม่ออกเลย เดี๋ยวมาดูรอบนี้ครับอาจารย์ใหญ่เราทดวินตรงนี้แล้ว ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาขอให้ออกครับขอให้ได้ขอให้โดน เดี๋ยว สายพานนี่หลุดครับ ดับก่อนดับก่อนดับก่อน
ดับก่อนมันอันแล้วนี่
นี่ตัวล่างมันปั่นได้อยู่ได้แต่ว่าสายพานตัวนี้มันหลุดว่ะเฮ็ดจังไงวะ
มันบ่ตรง มันบิดอยู่
ตัวล่างนี่มันหมุนอยู่ได้จัน ตัวล่างมันหมุนอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันหลุด
มันหลุด
มันดันเขาจะว่าเต็มนี่แล้วต้องเปิดเขาออกอย่างก่อน
เออเอาใส่สายพานก่อน
เอาใส่สายพานเถอะ
เอาสายพานตัวนี้มันก็หลุดออกจริงวะ
เอาบ่เปิดเขาหมุนออกก่อน บ่หมุนเขาหมุนนี่ออกก่อน
มาเด้อรถเด้อ
นี่เอาใส่กระสอบนี่ก่อน เอาพนักงานตรงกระสอบตรงกระสอบก่อน
จกจก หมุนอยู่นะ
มีแขนแกนคอหรอ
เอาใหม่มาแช่งเอา
กี่ไรมันก็ได้ขึ้นมาก่อน
ตัวนี้มันหมุนแล้วครับ แต่สายพานตัวหลังมันหลุด มันหมุนดีอยู่เดิเมื่อกี้ เพราะว่าตัวนี้แกใส่หน้าใหญ่กว่าเดิมมอไซค์เข้าไปบ่ได้อีก
จอดหาไว้ก่อน
โอ้
อะไรอยู่นี่ว่ามันกระดาษ
ฮะ ออกมาตั้งหลังนี่
ขึ้นพุ่นบ่ได้อีกคือเก่า
ข้าวเต็มถังครับ
เอาใหม่มาเงี้ยวะ นี่ใหม่วะ
ว่าจะจับรถเขาก็แม่นแนวโหลด โอ้ยว่าสิหมุนตัวนี้แม่ เงือดไหล
เสียตาเด้อเฮ็ดทาง
เรียบร้อย
เป็นหอมเม็ดข้าวสารเลยวะ
มันอัดกันเนาะมันบ่ไปเนาะ อีว่าสิหมุนเอาให้ตัวเทิงฮะตัวที่มันขึ้นไปนะเอาให้หมุนออกน้ำจังน้อย
ออกเลยบัดทีนี้
อันนี้ออกเบิดเลยทั้งวินเลยบัดนี้
นี่สั่งไงเมื่อ
ค่อยๆเด้อพ่อใหญ่ลมนี่
เอาใส่ผ้าหนอกคนเป็นหยัง
มันบ่ใหม่ดอกหมูมันหนีอยู่ เดี๋ยวถอยรถให้เขาก่อนสักหน่อย
อะไรมันมากเนาะ
<laughs>
ตาทางไหนดับมึงนี่บ่
เออดับหันละ
ตาได้บ่
ไหนคุณเจ
กุญแจอยู่ใส่หันละ ยกคอกันเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวขยับรถกันครับ รถกันหลายหลาย <laughs> คนหนึ่งคนหนึ่งยังไง เออ นั่นแหละ ถอยหลังลงไป
แล้วบ่ได้ฟ้าวนี่เราลงมายืนเบิ่ง
บ่ได้ฟ้าวยังไงถอยรถให้แล้วจะต้องไปอ่ะ ถอยลงไป
เอาขั้นยัง
ถอยลงไปอีก เสียหมูกันทั้งตื่นเลย <laughs> บ่เคยขับเหมือนกันเลยเจ้านี่ มามามา เอาขึ้นมาไหมยับรถให้เจ้ากันครับ เจ้าสิเที่ยว ไปเลย
เสียงยังสิคู่เหรอ
<laughs> มาลงมาลงมาลงมา
โอ้ย
เออเอา
ก็ใส่ได้ใส่บวก
เอาน็อตหมุนบ่อยากอยู่ครับบ่มักน็อตแม่นบ่บ่มักน็อตกะมีแต่หัวเชื่อมเท่านั้นแหล้วกับหัวแก๊ส
เดี๋ยวมันต้องเอาลวดเหล็กเชื่อมลวดหมุนธรรมดาเชื่อมไม่อยู่
เตบเตบ
เฮ้อเอาลงมาไว้ทางล่างนั่นน่ะ เชื่อมอีกแล้วครับมูลี่ตัวนี้มันบ่อยู่ เอาลองเทไหมเบิ่ง มันสิออกหรือมันสิเข้า <laughs> เฮ้มัน ถ้าเบิ่งเด้อ ตัวนั้นหมุนอยู่ครับเออเลย ตัวนี้จะหลุดอีกไหม เฮ้ยเทเลยแล้วเฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดจอดจอด เอ๊ะมันจะเทออกอยู่ครับแต่ ตัวเนี้ยมันเป็นยังไง มันหมุนอยู่นะครับ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
ออกไป
ออกแล้วบ่
คนบอกนะมาฟัง
หลุดเก่า
เอา
สายพานมันหลุดคือเก่าแม่จัน
สายพานมันใหญ่บ่วะ
พานหลุดคือเก่า
มันหมุนอยู่เนี่ยมันไปอยู่เนี่ยแต่ว่าสายพานตัวนี้มันหลุดมันตกก่อนไหม
แต่ลูกเราอีกหน่อยนึง
มันตึงบ่เมื่อกี้เจ้า นี่สายพานตัวนี้
บ่เลย ก็หลุดปึ๊ดเดี๋ยวพี่
บ่ตอนเฮาใส่แล้วมันตึงแห้งบ่เมื่อกี้ ตึงอยู่บ่
สายพานมันหลุดมาเลยเด้อ
เออถ้าสายพานบ่หลุดมันไปเลยเด้นี่
ไปน้อยๆมันหลุดกัน
เฮาเสียจังไดกับมัน
ตึง
ทำไม
สันนิษฐาน
ใส่ได้ไหมเบิ่งนะ
ลองปิด
ใส่แมนคือเขาใส่มาไล่นี่ดิ
เออเอา
นี่
ไปดัดแปลงใส่ได้นั่น
เอาไปใส่ไล่นั่น
เอาไปดัดแปลงเอาไปลื่นเขา
เอามาแกะเขาออกอีกคือเอาแล้ว
บ่ต้องแกะปันเลย
บ่ได้คือเขา
ได้
บ่ได้เต็มหนีอยู่นี่
เอาตรงสอบก่อนเฮาตรงสอบก่อน
สอบ เปิดการกระสอบครับ
เดี๋ยวมันต้องได้ละภายในมือนี้ละ
อ๋อแต่แรกๆนี่แต่แรกๆเขาบ่ได้ใช้ตัวนี้มันบ่ใช้เป็นลูกเตะแม่นบ่
บ่เขาใส่แบบนี้แหละมาแต่เขาใส่สายพานไล่นี้
อ๋อ
หลังใส่
เออเอาลองลอง
เอาลองมึงลองใส่คือเขาเบิ่งให้มันได้
เนาะ
คนจำสอบ โอ้เดี๋ยว
ชุดเดิมจีนี่
สูตรเดิมเอา
ล้มเว้ย
ใส่หลังใส่หลัง
นี่แล้ว
บ่แม่น
เอาใส่หลัง
เออโอ้ย ทีมกุญแจเลื่อนใส่ตีนเจ้าของกามี
ทีมกุญแจกับว่าวิตีนเจ้าของมันนี่โอ้ตาย
นี่ใช่สุดไหมครับตัวเก่ามันเป็นลูกเตะแบบนี้
ตีนอันนี้
เขาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเอามูเลนี่มาใส่ นี่ใส่นี่เออนะเอาหลังใส่เอออุ้ยอุ้ยห่อนตัวละ
ถ้ามันได้อย่าไปบอกคอมเมนต์นะครับ
ตึงตึงใส่มันอีกหน่อย
งานตัวนี้
ตึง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  ต้องได้แล้วนะ
โอ้ยคันได้นี่ใส่ว่าถอด
โอ้ยทำซั่วขาวใส่ซั่วโคตรแล้วเนี่ย
นี่ไอ้ดมบอกว่ามันบ่เคยมีบ่อันลูกเตะหลังนี่เพิ่น
บ่ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวตึงสายพานซื่อๆสับเลย
แม่นอยู่
เออตัวที่ต้องใส่ท้องนี่กำลังมันคือสองตัวนี้ ตัวนี้เขาเป็นแค่ตัวโยงทางสายพานซื่อ
เนาะ
มันเอียงแห้งโพดว่ะ
รุดคือเก่านะ
เอาก็อยู่มันขึ้นวะ
ว่าหมุนถึงไปเทิงเดียว
มันหมุนทางไหนมันหมุนทางนี้ดอกเออมันหมุนทางนี้ดอก
นี่ดอก
แม่นบ่
แม่น
มันหมุนทางนี้
เออ
ว่าเป็นหยังสั่น
ไป
ถึงแล้ว ใส่เลย
เออขึ้นไว้เออขึ้นไว้ก็ได้เออน่ะ หมุนแหน่เลยสั่น
เอามือหมุนไหม
เอารถพันไว้บ่ไว้มันหรอก
เอานี่ว่าเชื่อมมันเฮ็ดเคลื่อน
กันไว้เนาะ
เขาว่าโซนาโซนาก็เชื่อมไว้ได้
เอาได้ละบัดนี้เอา พอแล้ว
สุดแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
ตึงเลยนี่
ตึงแห้งพอแล้ว เอาลองมึง
ลองมึงกันนะ โอ้ย
โอ้ยถิ่มกุญแจเรือนใส่หลังตีนของ
เนา
เออพร้อมจะโดนแล้วนี่เข่าเทียบ้านออกอยู่เอ้า
อย่าอยู่ไปเล่นเขาว่า
เฮ้ยเดี๋ยวสายพานนั่นหลุด นี่สายพานเครื่องที่เฝ้าที่เครื่องเด้อ
เอาขึ้นไปกวดเขาไอ้เปียกขึ้นไปกวดเขา
เดี๋ยว ได้บ่นอนเนาะ โอ้เทเขาออกแล้วครับ โอ้สายพานปีน สายพานปีนวะ เทเลย จางมัน มา ดับเครื่องกันดับเครื่องกัน
สายพานมันปีนวะ
แต่ว่าแนมคนแน่นอนแนมไปข้างหลัง
โอ้ยว่าสายพานมันปีนแต่แรกว่าแต่ห่วยบ่ได้เงืดแล้วว่าแต่มันไปเนาะ
ใช่ไหมใช่ไหม
พานปีน
เที่ยวออกพอสามหอบบ่ล่ะ
มันออกอยู่เลยใช่ล่ะ
ออกอยู่
สายพานปีนอีกบ่
เออสายพานปีน
สายพานปีนมันบ่แล่นมัน
เนี่ย
เคยเรียน
เคยเลย
สายพานปีน
มันปีนหลังมันขึ้นนะหลังมันลงนะ
มันคือเป็นจังซี่ป่ะ
เสียแมงไหนเดิมให้มันหมุนจน
มันคือปีนวะ
เออ
มันบ่ตึงบ่ มันบ่ตึง
ถึงไอ้เจ้ามันไข่ออกมานี่อีหยังวะ
มันคือปีนไหน
เออ สาวาเทไปแล้วโอ้ยสาดีใจหุ่มๆว่าสายพานปีนสร้างหัวมันเด้อ
ไปหน่อยหนึงเลยเนาะ
แบบไปอีก
นี่มันสิปีนมาจากลูกหลอกตัวนี้ล่ะเห็นบ่
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนไทแมงแบบนี้เลยบ่เฮา เออก็ดีใจยุ่นละเอาเช่าเอานี่ก็เลยเอาเลย
ไรเก่าไรเก่า
เมียนสายพานมันเสียสินหรือบ่
สายพันธุ์ใหม่ดิ
มาได้เจ้าปีนี้เอาเลย
ตัวนี้ต้องใส่หลังมันหรือสิเอาจังซี่บ่ จังซี่ก็หลุดคือเก่านี่
จังซี่ก็หลุด
มันเฮ็ดยังยองเงงงเงกันสิเนาะมันบ่เฮ็ดยาวๆเลยเนาะ
ใส่เบิ่งนะเจ้า
ใส่หลังเสีย
เออใส่มันไล่นี่แหละ เมื่อกี้เขาใส่ไล่นี่เดี๋ยวมันบอกที่มันหลุดมาหันนี่ บอกที่มันหลุดเขาใส่ไล่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้
นั่นนี่แหละ
เอาขันเขา
อย่าฝ่าเทเขากันไว้สิเทเขาข้าวเดียว3 ชั่วโมงล่ะ
จริงๆเลยนะ
พวกหันซับเลยคันจนจำมันเดียวหันยังไง
ก็ไปจัดการเรื่อง
มันตกตัวใดก่อน
บ่เอาออกกันบ่มันติดเหรอดิ
มันปีนครับ
เอาออกก่อน
เอาออกก่อนอีกแล้ว
มาไว้ง่ายๆเจ้า
โอ
เปิดบนนี้เจ้า
้ ยมอเตอร์ไซค์
เขานี่เขานี่เขานี่
ว่ามันขี่ไปเอาบุญ ขี่เข่าขี่ออก
ที่เขา
เอาเทออกก่อนครับใส่สอบก่อน
เอาลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ขึ้นมานี่ออกไป
เอาไหมเว้ยอาจารย์ เทเขาออกเบิด8 สอบเลยอยู่นี่คันแม่นใส่สอบนี่ว่ามันแล้วสามปุ่ม นี่ครับมันหมุนอยู่ครับ เฮ้ยเทข้าวออกแล้วครับ เทข้าวออกแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ยจวดบ่ เทข้าวออกแล้วครับ เดือดสิออก3 ชั่วโมงละ ถ้าสัปเหร่อเทข้าวออกแล้วนะจ๊ะหรือยัง โอ้ยกระเทียจีออกอีหลากเอี้ยพี่น้องเจ้าวัด ดัดแปลงกันนั่นนะนี่ สายพานชอบหลุดครับตัวหลัง เราก็เลยดัดแปลงใส่ ลูกเตะใหม่ อ่ะทำใช้ไปก่อนครับแคมเทข้าวให้มาหมดอุ้มก่อน เดี๋ยวมาไปดูข้าวในถัง ตอนนี้ออกแล้วแหละ เฮ้ยเจ้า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  <laughs> เยี่ยม เนี่ย แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวเราพาไปหาท่านสัปเหร่อหน่อย
โอ้ยได้คำว่าทอนมันอีกว่าเน่นั่นน่ะ
<laughs> เอาเท เลย หยุดได้ยัง โอ้ไหลดีมันยัง จวดพี่น้องจวด โอ้ ได้เขาอะไรครับ
ถ้าได้เบิร์ดอุ้มก็ดีใจหรอก
ยัง เขาว่ายังอ่ะ น้ำมันยัง เดี๋ยวมั้ย โอ้ยกำลังเทเขาออกหยิบเป็นยังอีกเนาะ เฮ้ยบัดอุ้มแล้วเว้ย <laughs> เธอเทออกพี่น้อง ซอยกันคนละหัวคิดครับ สุดท้ายมันก็เทออกได้ครับ เดี๋ยวกับซ้ายบ้านใหม่เดี๋ยวกับซ้ายบ้านปิ่นหรือว่ามันอะไร เทออกแล้วนะครับโอ้ย พี่น้อง นี่ครับที่หลายคนอยากเห็น อันนี้ท่อ PVC ใส่ข้างนี้นะครับให้มันลงข้างเดียว มันจะได้บ่ต้องลงหลาย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ข่าวเบิร์แล้วพี่น้อง พอแล้วทำนี่ละ อยาก มาเอากระท่อเก็บมา เดี๋ยวเก็บท่อดึงท่อช่วยสับเลยครับ มาแล้วมาแล้ว มา เอาลง เอาลง หมูดันดัน เอาไปมา ให้รถเข้าไปกันโอเคครับพี่น้อง เรียบร้อย
วินมันสิรุด
วินตัวไหน
สายพานใหม่
วินตัวนี้นะ
วินเตียวตีมันน่ะ
แล้วมันเปรี้ยวเพิ่นนี่เนี่ย
โอ้ ต้องแก้ไขนิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้ที่ออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาหลบทางรถไหนให้เจ้าก่อน ต้องทำการแก้ไขลูกติตัวนี้นิดหน่อยครับ
ถอยมาได้ดอกรถถอยมาได้ดอก หมูหน่อยจะไปย้ำรถเพียบเห็นไหมนี่
แก้ไขตรงนี้นิดหน่อยเอาพี่น้อง
มีแต่แบบคนบ่เปลี่ยนรถเพียบ
ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแก้ไขอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจังว่ากันคลิปหน้าคลิปนี้
หมดได้หมูหน่อยไปย้ำให้
ซ้ำนี่แหละพี่น้องสบายดีครับ